วันที่17มกราคม2512แต่ว่าวันนี้เป็นการบันทึกในรายการของวันที่3มกราคม2512ขอโทษเป็นรายการบันทึกของวันที่4มกราคม2512เมื่อวันที่4บรรดาท่านพุทธบริษัทวันนั้นอาการทางท้องเครียดมาก มาอพูดอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทจะสงสัยว่าการพยากรณ์ต่างๆที่ท่านพยากรณ์ไว้วร่างกายจะดีขึ้นทําไมจะมีอาการปว่วยอยู่อีกก็ต้องขอตอบว่าขณะที่ท่านพยากรณ์ท่านก็บอกแล้วว่าร่างกายจะดีขึ้นแต่บางส่วนยังเป็นอยู่ร่างกายจะดีจริงๆต้องปรับปรุงกัะถึงสองปีร่างกายจึงจะสมบูรณ์ สำหรับเวลานี้บรรดาท่านพุทธบริษัทท่านด้านประสาทต่างๆของร่างกายที่ดีจริงๆทุกส่วนดีหมดเหลือไว้แต่ต่างทางท้องส่วนเดียวเมื่อสมัยก่อนมันเสียทั้งร่างทั้งกายประสาททั้งร่างกายเสียหมดกินอะไรเข้าไปลำไส้ก็ไมีการดูดซึมทุกสั่งทุกอย่างาร่างกายทุกจังที่จะทำขึ้นมาได้ต้องอาศัยท้ามหาราชช่วย วเวลานี้ท่าวราแท่านก็บเบาคุณคุมเฉพาะภายในเรื่องทางท้องยังเป็นอยู่บรรดาท่านพุทธบริษัทแต่ว่าอาการเป็นก็เบาลงน้อยอาการลงมันเป็นจริงๆเวลาประมาณสี่โมงเย็นถึงสามทุ่มจะมีอาการเครียดใ,ในตอนนี้แต่กวามจริงรับกลางคืนทั้งคืนเอาศัยไม่ได้เลยจะต้องนอนก่อนหลังเวลาห้าทุ่มเสมอไปเพราะท้องถ่ายไม่ปกติ มันถ่ายจริงแต่ก็ถ่ายไม่หมดอันนี้บรรดาแทนพุทธบริษัทก็เป็นเรื่องละกรรมลำบา,จากจุดหมือนกันแ้่ไม่เป็นไรส่วนอื่นมันดีได้แล้วมาว่ากันถึงเมื่อคืนวันที่สี่มกราคมสองพั 2, นห้าร้อยสามสิสองคืนนั้นตอนหัวค่ำา็็ตั้งแต่สี่โมงเย็นกว่าอาการเครียดจัดในท้องร้อนมากร้อนมาถึงคอร้อนคล้ายๆไฟลวก ร่างกายสุดทมเดินไปก็ส่วนไปเสมาเห็นท่าจะจะับจับไม่ไหวแต่จะเรียกใครเข้ามาอยู่ใกล้ใกก็รู้สึกว่ามันจะเกิดความลำคานทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าไม่ได้เกิดประโยชน์ที่คําว่าไม่เกิดประโยชน์ก็เพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะมาอยู่ใกล้ก็ช่วยอะไรไม่ได้ก็นอนทนทุกขเวทนาไปตามเรื่อง ขณะที่ร่างกายมีทุกขเวทนาอย่างมากก็มีความโล้ิึกวาความตายเข้ามาใกล้เต็มทีอย่างนี้เราจะมีความประมาทอยู่เพื่อประโยชน์อะไรเราจะเกาะร่างกายด้วยความจริงขึ้นที่ร่างกายจิตใจไม่เกาะมานานแล้วถ้าเวทาถามว่าไม่เกาะทาไมยังต้องกินข้าว ก็ต้องขอตอบว่าพระพุทธเจ้าเองสรงบรรลอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณก่อนใครๆเวลาที่ร่างกายยังไม่ตายด้วยองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงเสวยพระกยาหาเหมือนกันคำว่าไม่เกาะไปให้จิตมันไม่เกาะจิตมันมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ต้องตายแน่นอนได้ความตายเข้ามาในไม่ชานี่แน่เอากันแค่นี้นะ ถ้าจะถามว่าเจ็บไหมก็ต้องตอบว่าเจ็บปวดไหมต้องตอบว่าปวดตัวตายไหมถ้าใครจะมาฆ่าให้ตายนี่กลัวถ้ามันจะตายเองกลัวก็ต้องตายไม่กลัวก็ต้องตายก็เตรียมตัวเพื่อตายวิธีการเตรียมตัวเพื่อตายก็คือรวบรวมกำลังใจซึ่งมันก็รวมไม่ยากปกติใจมันรวมอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเห็นว่ามันไม่สวยทั้งหมด มันไม่มีอะไรสวยเป็นปกติคนก็ไม่สวยวัตถุก็ไม่สวยอะไรมันก็ไม่สวยจะดูความมั่นคงของคนคนก็ไม่มีความมั่นคงทุกคนก็แก่ไปทุกวันทุกคนก็ต้องตายวัตถุก็มีการสุดสมร่างกายเราก็จะถังร่างกายเราก็เป็นวัตถุส่วนหนึ่งอันนี้จิตใจไม่ผูกพันมันในลักษณะนี้ จึงตัดสินใจว่าการอยู่ตรงนี้เต็มไปทุกเวทนาถอยออกจากร่างกายดีกว่าก็าเลยถอยออกจากร่างกายอย่าลืมนะว่าส่วนใดของบทที่สามและหมดที่สองสอนเขาอ่งเขาได้ตัวเองก็ต้องทําได้ถอยออกจากร่างกายเข้าไปกราบพระท่านก็มีพระอยู่พระใหญ่สองสามองค จริงๆและวสององค์ท่านอยู่เป็นประธานแล้วต่อมาท่านก็มาอรวมทั้งหมดเป็นยี่สิบแปดกราบท่านก็คุยกับท่านว่าสถานที่นี้เต็มไปด้วยความสุขสมารานสุขไม่มีทุกข์มีรมเบาต่างๆท่านก็ยอมรับแล้กราบเรียนถามว่าอยากจะอยู่ตรงนี้ ท่านก็ตอบว,ว่าเธอน่ะมีสิทธิ์อยู่แน่แต่ว่าการเวลายังไม่ถึงขอถึงการเวลาก่อนก็กราบเรียนท่านว่าไม่ได้ลุกคล่นเวลาตามที่ปราลถมาก็คิดว่าถ้าบงเอิญร่างกายมันพังวันนี้ก็ขออยู่วันนี้ท่านจะยอมรับเอาท่านบอกว่าร่างกายมันพังจริงก็อยู่ได้เลยแต่แทนคิดว่ามันจะไม่พังทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าร่างกายมันจะต้องดีขึ้น งานข้างหน้ายังมีมากงานที่ทำยังมีเยอะต้องทำเพื่อความสุขของบรรดาปวงชน,นผู้นับถือพระพุทธศาสนาเวลาเขาเข้ามาในเขตหนึ่งให้มีความสุขตามสมควรรายการที่สองเป็นการช่วยกำลังใจเกิดความเลื่อมใสอันนี้มีความจำเป็นต้องทำที่ให้เธอทำเพราะเธอมาจากพุทธภูมิ งานนี้เป็นานของพระตภูกูเธอต้องรับภาระก,ก็กราบเยนบอกว่าภาระอันนี้รับมานานแล้วไม่เบื่อพร้อมที่จะทําทแต่คอยร่างกายดีท่านก็ยืนยันบอกว่าร่างกายต้องดีจากนี้ไปมันมีทุกกเรทนาเครียดอีกสองสามวันท่านบอกเลยอาการอย่างนี้จะปรากฏอีกสองสามวันเมื่อถึงวันที่ยี่วันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบสอง อาการจะคลายตัวหลังจากวันที่สี่หกไปแล้วจะคลายเรื่อยๆไปแต่คําว่าหายเลยมันยังไม่หายเพราะว่ากฎของกรรมยังมีการบังคับอยู่จึงอยู่ในขอบเขตจะ่เบาขึ้นก็ชื่นใจคุยกับท่านครูหนึ่งก็หันมานั่งอยู่ที่บ้านพักเห็นบ้านพักเต็มด้วยความสวยสดง,งามมันสวยมากขึ้นกว่าเก่าเยอะ อาการวิตติพิสันดานมากก็มีความสดชื่นมีความสุขมีความสงัดเดินไปดูหลังโน้ยก็ดีดูหลังนีก้ก็ดีเดินบริเวณกว็าตามมันมีแต่ความสุขสงัดเวลาน้นกับรลกักรามีคนหลายคนในแดนนั้นเปล่งปลั่งสวยส,สดงามผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้างต่างก็มาเยี่ยมเขาไม่ได้มาเยี่ยมใคร เขามาเยี่ยมความมุ่งหมายอันดับสุดท้ายเขาดีใจว่าอันดับสุดท้ายที่จะอยู่ที่นี่เหมือนกันเขาเขาอยู่ในเขตนี้ท่านพนนั้นท่านพนนั้นก็เป็นพ่อเป็นแม่เป็นปัญญาเก่าบ้างเป็นพีญญ่บ้างเป็นน้องบ้าง,เป,ง,างเป็นลูกบ้างเยอะแยะทุกคนมีความสุขจากประเดี๋ยวหนึ่งกระปลากุลาบพระ,ะท่านมาทั้งสององค์ ท่านมาถึงก็ประทับบนแท่แทนแท่นเนี่ยไม่ได้ตั้งไว้ในบรรดาแท่นพุทธบริษัทในแดนนั้นมีอะไรพิเศษอีกอย่างหนึง่งถ้าสิ่งใดที่ควรสิ่งนั้นมันจะเกิดเองทันทีทันใดอย่างถ้าจะนั่งตรงไหนเราจะนั่งกับผ้าพื้นเนี่ยเขาบอกไม่ควรต้องมีแท่นรับแท่นจะขึ้นมารับเมื่อแท่านมาถึงท่านก็บอกว่าคุณเราไปเที่ยวสำนักพญายมกันเถอะ าเวลานี้มีค,บคนบุคคลสําคัญที่เราจําเป็นต้องช่วยก็อยู่ที่นั่นถามท่านว่าใครท่าบอกไปเถอะฉันจะไปด้วยก็เป็นอันว่าทั้งหมดก็ยกยกระโยนยกกระบวนกันมาสุนัขวายายยมมาถึงกบแปลกด้วคณะท่านท้า,ทามหาราท่านอยู่เต็มอยู่แล้วพอเข้าไปถึงที่นั่นท่านพิยายยมท่านก็นละงานของท่านเอามารับพระ ขอโทษดื่มน้า <c oughs> แล้วท่านกลาดแล้วท่านก็รายงานบอกว่าวันนี้มีคนสําคัญสองคนที่ผ่านเข้ามาในสํานักของท่านแต่ความจริงไม่น่าจําเป็นจะต้องผ่านแต่ก็ต้องผ่านเพราะเกิดอุบัติเหตุถามท่านว่าใครท่านบอกว่าเดี๋ยวก่อนท่านไดสั่งเจ้าหน้าที่บอกไปนําคนนั้นเข้ามารัดคิวมาเลยไม่ต้องรอคิว ือการสอบสวนนี่เขาต้องรอคิวบุคคลนั้นเข้ามาเร,ราบัวบกกว่าเป็นคนหนุ่มหนุ่มมากอายุประมาณยี่สิบปีเสร็จ,เ,รจเป็นคนขาวโปร่งหน้าตาดีถ้าเดาๆนะก็จริงถ้าไม่เจอหน้าก็จะเดาที่มันมีเชื้อจริงน,นิดๆต่ดูพ่อดูแม่ของเธอก็เป็นคนขาวเป็นคนโปร่งเขาไม่ได้เขาไม่ใช่เชื้อจริง พ่าเข้ามาถึงแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่ทําการสอบสนไม่เหมือนคนอื่นเขาส่งมาให้ปรญญายมเลยพัญญายมก็ส่งออกมานอกอคอกเอามานอกอคอกที่พวกเรานั่งกันพระท่านนั่งกันเธอก็ก้มลงกราบพระก็มากราบปตมมาถ้ากราบทุกทุกท่านกราบรวมที่มาอยู่ที่นั่นเพราะที่นั่นตั้งแต่จาตุมาราชจนไปเป็นเทวดาทุกท่าน พยาโยมท่านก็ถามท่านบอกว่าเธอเน่ะเวลาตายไม่ได้นึกถึงพระหรือเธอคนนั้นก็ตอบว่าไม่ได้นึกถึงขารับท่านถามว่าทําไมจึงไม่นึกถึงเพราะเธอตั้งใจจะเป็นพระใช่ไหมเธอก็ตอบว่าตอนต้นตั้งใจจะเป็นพระครับก็เลยถามทวนทายหลังอาตมาถามแทรกนิดหนึ่งเขาบอกว่าคอยเธอเล่าประวัติความเป็นมาที เธอก็เล่าประวัติความเป็นมาว่าเธอาอายุ23ปี <c oughs> ตั้งใจจะบวชพ่อกับแม่เตรียมเครื่องครบชุดแล้วอีกสองวันจะถึงวิดีเข้าอ,อุปสมบท <c oughs> เธอก็ตั้งใจแน่ๆว่าจะบวชสักถึงพรรษาเป็นอย่างน้อยหรือไม่แค่นั้นก็ถึงสามพรรษาถ้าสามารถบวชได้ตลอดก็จะบวชตลอดพ่อแม่ก็ไม่ญาติแล้ว เทาที่กะไว้น้อยก็หมายความกะไว้น้อยจะตั้งหน้าตั้งตาทําความดีให้มาก <c oughs> คิดว่าเป็นสาแรกจะเป็นมาษาฝึกฝนตนเองให้ตั้งอยู่ในขอบเขตของาทฏมะวิน,นัยถ้าสามารถทรงตัวได้ก็จะอยู่ทั้งสามบรรษาถ้าสามบรรษาไปแล้วถ้าไม่สื่อจิตใจพร้อมเต็มเตี่ยมเต็มใจในการอยู่มีธรรมปีติพอสมควรก็จะอยู่ตลอดชีวิตเธอตั้งใจไว้อย่างนั้น แต่ว่าก่อนจะตายจริงๆออกไปทางหลังบ้านไปเพื่อจะหาเพื่อนเวลานั้นถูกงูเห่ากัดงูเห่ากัดพิษมันแรงเร่งขาะาังกายมันเจ็บปวดมากเธอเคยบอกองนันตอนนั้นไม่ได้นึกถึงอะไรเลยอาการที่คิดว่าจะบวดก็ไม่ได้นึกถึงพระเขาา้าไนึกถึงมันมีแต่ปวดอย่างเดียว ในเมื่อมันมีจจปวดอย่างเดียวเขารักษาเท่าไรก็ไม่หายใน,นที่สุดไม่ช้าก็ตายไม่ทันข้ามคืนเธอก็ตายเวลาที่ตายก็ับรายกว่าพบคนสี่คนน่งแดงคมแดงเธอก็ชี้ไปที่เทวดาสี่องค์ก็เลยบอกว่าท่านทั้งสี่องค์นี้ไปรับครับ <c oughs> เวลาไปรับท่านก็รับด้วยดีให้เดินตามมาเฉยๆ <c oughs> ไม่มีการบังคับไม่มีการขเข็น มาถึงก็มารอการสอบสวนยุทนี่สามวันของมนุษย์แล้วเพื่อคุณเจ้าก,ก็มาวันนี้ผมดีใจมากจิตใจผพอยากจะบวชพระแต่ผมก็ไม่ได้บวช <c oughs> แต่วันนี้ผมมีโอกาสไดน้นมัสการพระที่มีความสําคัญที่สุดในพระพุทธศาสนาทั้งสององค์ท่านที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ตัวอตมานะมีพระอีกสององค์ ที่มีความสําสคัญมากนเพื่อศัลหนาเธอหันเพื่อเธอหันไปกาบเธอไม่กลับพระท่านก็ยิ้มแล้เธอก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะเขาจะนําไปไหนก็พร้อมจะไปเขรับในเมื่อได้มีโอกาสได้กาดราบพระที่มีความสําคัญตามความตั้งใจแล้วพระยายยมท่านจบอกว่าอานิสงส์ในการบวชของเธอมี การเข้ามาที่นี่มาด้หมายความไม่ต้องไปนรกทุกคนเป็นดินแดนที่ช่วยคนไม่ต้องการให้ลงนรกถ้าใครคนใดคนหนึ่งนึกถึงบุญอย่างใดอย่างหนึ่งแม้แต่อย่างเดียวได้ที่นี่ก็ปล่อยไปสวรรค์ก่อนหลังจากนั้นเทวะธายยงก็บอกว่าตอนนี้ไปหมดภาระของฉันหน้าที่ของการควบคุมเธอไม่มีตอนนี้ไปเธออิสระ ไปได้ตามกำลังบุญของเธอมันได้แทนพุทธบริษัทเพราะายายมพู้แต่นั้นร่างกายของเธอเปลี่ยนทันทีเปลี่ยนจากความเป็นคนเป็นเทวดา,ามีความสวยสดงดงามมากมีชดาหแหลมเปียบสดตรงดีหน้าตายย้นแยม้มสดใสมีความสดชื้นหลังจากนั้นไปก็มีเทวดาสี่องค์อีกเทียวต่หากแต่ตัวสวยงามมากมีชดาพร้อม แรพระพาปรยับก็นําเธอไปส่งที่วิมอยของเธอบนสวรรค์ขั้นดาวไปถึงสติวาโลกเวลานั้นพระถึงก็ไปด้วยทุกคนก็ไปเทวดาก็รู้สึกแห่ไปเป็นขบวนวิมอยของเธอกว้างใหญ่ไพศาลมากมีความสุขสดงงามปเป็นเศสรหลังจากนั้นเมื่อกิจการเรียบร้อยแล้วพระถึงอสัตถถามพระเนมอกว่าการคนที่คิดจะบวช แต่เขายังไม่ได้บทอารมณ์นี้เป็นมหากุสลใช่ไหมท่านก็ตอบว่าใช่กาบเรียนถามนว่าอน,นิสงการบรรญชาอุปสมบทการบัชาเขาจะได้ไหมท่านก็ตอบว่าการโอออน,นิสงุปสมบทการบรัรชาบรญพชาเนี้เขาได้สมบูรณ์แบบกาบเรียนถามนนว่าด้วยความสงสัยจริงๆความสงสัยจริงไม่ได้พูดกับท่านนะนี่พูดให้ท่านหลายฟัง ว่าจะมาเนี่สงสัยว่าคนมันยังไม่ได้บวชจะได้ที่สงฆ์เมือชาค,ครบท้่นมอนคนบวชไหมท่านบอกได้ครบเขาตั้งใจว่าจะบวชแล้วเขามีการเตรียมการแล้วทุกอย่างตลอดขั้งการตัดสินใจเขาก็ตัดสินใจแล้วว่าถ้าบวชทีแรกจะทําให้ดีที่สุดถ้าดีสมบูรณ์บริบูรณ์และจะอยู่ให้ครบสามปี ถ้าสามปีดีสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วจะอยู่ตลอดชีวิตเขาตัดสินใจเด็ดขาดนี่ถือว่าโบดใจแล้วมดแจ่ร่างกายใจใจไม่หบดเนี่ยลงนรกนับไม่ทวนแต่คนที่โบชใจร่างกายยังไม่บบชไปสวรรค์ปณิพันธ์นับไม่ถ้วนเหมือนกันเมื่อท่านตรัสรู้นั่นก็หมดสงสัยกลงความว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเรื่องนี้ก็ไม่ต้องคุยกันมาก เป็นด้เพียงบอกว่าคนที่ตั้งใจจะทําบุญทุกคนตัดสินใจแล้วว่าทําบุญอันนี้สงยอมได้อย่างเปสการีทิดาเธอทําบุญแล้วคนนั้นทําบุญแล้วนี่สาธกีเทวิิดาเตรียมแล้วแต่ยังไม่ได้ทําบุญตายจากความเป็นคนเป็นนางฟ้าทันทีมีวิมานอยู่ทันทีสําหรับคนที่ตั้งใจจะบวชก็เป็นการบรรดาท่านพุทธบริษัท เขาพร้อมแล้วในการบวชไม่ใช่สักแต่ว่าคิดว่าจะบวชแต่การบวชไม่ได้บวชตามประเพณีการบวชตามประเพณีน,นี้ไม่แน่ในอริสงตัดสินใจตามนี้แล้วพระจำบอกอิสงสมบุญแบบนี่เป็นรายที่หนึ่งต่อมาทานพระจำบ่าก,กลับไปที่เดิมใหม่ไปที่นากปัญยายมก็กลับมาอีกเวลานี้เวลาเหลือแปดนาทีบรรดาท่านพุทธไวสัต มาถึงแล้วพยายมก็รยายงานบอกว่ายังมีคนที่มีความสําคัญอีกคนหนึ่งก็เรียนถามมันบอกว่าถ้าคนนั้นเป็นใคร <c oughs> ถ้าการนำเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆขาโปรง่งรูปร่างหน้าตาดีอายุสี่ขวบออกมาจะบอกว่าเด็กหญิงคนนี้เป็นโรคท้องร่วงตาย ตายเมื่อวานนี้เองเพิ่งตายใหม่ๆอยู่ไม่ไกลนักถามแล้วบอกว่ามีความสำคัญยังไงได้บอกว่าเป็น,นหน้าที่ของพระท่านจะบรรยาย <c oughs> ก็เมื่นเด็กหญิงคนนี้มาแล้วเด็กหญิงนี้มาก็เข้าไปไหว้พระท่านเธอไหว้เรียบร้อยจริยาดีมากสงบเงเยี่ยมเรียบร้อยก็หันมาไหว้ธรรมมา ร้องก็ไหวเทวด,ดาทั้งหลายหลังจากนั้นตาเด็กคุณจามถามเด็กเล็กคนนี้ว่าหนูเกิดที่ไหนเธอก็ตอบว่าเกิดไม่ไกลจากวัดท่านเทวรารเจ้าค่ะระยะทางไม่เกินร้อยกิโลเมตรความจริงเธอบอกจังหวัดบอกบ้านที่อยู่เหมือนกันบรรดา่านพนบริษ,ษ,ษัทแต่ว,ว่าตามระเบียบเสียงมาบอกว่าสงวนไว้ อย่าบอกที่อยู yeah ่แน่นอนเราไม่ใช่พระโมคคัลลาพระโทษวันนี้กระไรทำไม่มากอแห้งตรงหลังนี่ก็เป็นว่าถามว่าหนูเป็นโรกอะไรตายเธอบอกเป็นโรกท้องร่วงตายถามว่าหนูเมื่อขนาดที่ตายหนูคิดอะไรเธอตอบว่าหนูเคยไปถวายสังฆทานกับแม่ หนูเคยไปเจริญกรรมาฐานกับแม่พอเธอพูดเท่นี้ก็ตกใจ <c oughs> แล้วเลืกอกขึ้นได้เหลือกเห็นภาพเด็กเล็กๆอายุประมาณสี่ปีถ้าทางสุภาพเรียบร้อยทำงานทุกสั่งทุกอย่างเรียบร้อยมากแต่ <c oughs> ทุกอย่างที่ทำออกมาแล้วทุกอย่างปกติหมดไม่มีอะไรต้องเตือนกันอย่างที่ว่าหนูน้อยคนนี้ทำไมอาย,ยุน,ยน้อยนัก ถ้าถามว่าเวลาหนูจะตายหนูคิดอะไรเธอบอกว่าเวลาก่อนที่สณะก่อนป่วยนะชอบเดินกรรมฐานไปเที่ยวโน่นไปเที่ยวนี่แต่เวลามันป่วยจริงๆก็นึกไม่ออกท้องมันเดินมากมันร้อนในท้องแล้วก็ปวดท้องมากทิ่เขคิดอยู่แค่ปวดท้องอย่างเดียวเมื <c oughs> ่อถึงเวลาจะตายดีเสียงตึงตังคงความตกใจนิดหนึ่ง ที่ก็เอจากร่างเห็นลงทั้งสี่ลงก็เย็นรับลงคนหนึ่งจะนอนสี่องค์ก็ออกเขาเอาอุ้มเอาดอกหนูไปก็ลงเถอะลงจะมารับไปลงใจดีหนูอุ้อลุงอ้มหนูหนูก็กอดคอลงลงก็นํามาหาลงใหญ่แล้วลงใหญ่ให้ไปพักตนโน้นในสมคนสุ่มคนที่พักไม่ได้พักแบบประมาณเขาไม่มีโซ่ไม่มีโซนที่อิสระทุกอย่าง มีความสุขพอสมควรแต่ไม่มีอาหารกินก็ถามพระแต่ว่าเด็กคนนี้มีความสําคัญหรือถ้าบอกมีความสําคัญมากเพราะเด็กคนนี้ถ้าอยู่ต่อไปเบื้อหน้าถ้าอยู่เป็นมนุษย์นะก็จะสามารถตัดสังโยชน์ห้าได้ฟังแล้วอายเด็ก ว่าไอ้หนูน้อยตัวเล็กๆเท่านี้ต่อไปเบื้องหน้าที่จะตัดสัโยชน์ได้รูปร่างหน้าตาถึงก็สวยโชคชะตก็ดีแต่ว่าที่จะจําเป็นต้องตายนี้พาะบุญช่วยให้ตายพอท่านตัดแบบนั้นก็ตกใจจึงกาบเรียนถามว่าเป็นพ่ออะไรบุญช่วยอาจจะมีชีวิตอยู่นานท่านก็บอกบุญช่วยบุญคือที่ที่จะสามารถตัดสัโยชน์ได้จะมันมีสองดกก้านคือว่าหนึ่ง อดีสงเต็มพร้อมในการตัดสัญโยกและประการที่สองเพื่อขาดอิษฐานบารมีถ้ามีอิษฐานบารมีหวังตั้งใจพุทธิพานมาในชาติก่อน,านมาเสมอเสมอเธอจะยังไม่ต้องไปตายเพราะว่าเธอจะสามารถอยู่ตัดสัญญชนได้แต่ว่าเธอขาดอิษฐานบารมีในเมื่อขาดอิษฐานบารมีรูปร่างหน้าตาเธอสวยสวยทรวดทงก็ดีกิริยาก็เรียบร้อย ฐานบิดามันได้ดีย่อมไปที่ต้องตาต้องใจของคนฉะนั้นกามคุณสามารถจะเบียดเย็นเธอซึ่งจะไม่ามจะไม่สามารถมีโอกาสเข้าตัดสัญญาณได้ในเมื่อบุญใหญ่เห็นน้องมินิม,มีมีความสําคัญอย่างนี้เข้ามาตัดให้เธอตายถามว่าเธอตายเธอแล้วเธอสามารถจะตัดสัญญาณห้ารปการได้ไหมแม่ก็บอกว่าตัดห้าแต่แล้วก็ตัดชิดได้ด้วยต่อไปข้างหน้าท่ออะไร ให้การเกิดเป็นเทวดารือเป็นผมและเป็นนางฟ้าก็ตามมีโอกาสที่จะบำเพ็ญกุศลต่อเทวดากับผมนี้ฟังเทศจากพระอริยเจ้าก็ตามฟังเทศจากพุทธเจ้าก็ตามบรรลุมรคน,นับไม่ถวนมากกว่าคนเด็กคนนี้ตายด้วยก,กําลังกุศลด้วยกํากลังกุศลส,สนับสนุนยิ่งมีความจําเป็นต้องมารับในการมารับวันนี้ก็มาครบถวนอย่างฉัน เป็นต้นศาสนาตัวท่านนัมพิยตมานะเป็นต้นศาสนาก็ท่านก็มารับพระอริยะสาวกที่เป็นอรหันต์ก็มามากเป็นศิษอานาคามีก็เยอะเป็นสกิทาคามีก็เยอะเป็นสโสดาบันก็เยอะเป็นเทวดาหรือภูมิคันโลกีก็มากดวงฟ้ามามาพร้อมกันทั้งหมดอย่างนี้บุญเธอใหญ่เพียงต้องมากันในเมื่อเธอเป็นนางฟ้าก็ตามเป็นเทวดา,าก็ตามเธอต้องเป็นนางฟ้า บุญบารมีนี้สง่งผลให้เธอเป็นคนที่ไม่ประมาทจะสามารถปฏิบัติตักิเลสเป็นสมถะท,ทหารได้อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้ก็มาพูดเรื่องความตายอีกสะตายดีคนแรกตั้งใจใจะบวชตายแล้วก็ดีเด็กน้อยคนนี้แม่จะเป็นเด็กเล็กเคยเห็นถวายสังฆทานเป็นปกติมากับแม่ขอเดียวหมายความว่าต้องขอไิสระ พ่อกับแม่ถวายแล้วเธอต้องถวายพิสาเป็นส่วนตัวล่วเด็กหญิงวันนี้เจริญกรรมาถานคล่องมากเคยเรียกมาถามจาหน้าได้เนี่ยอยู่ใกล้ๆเหมือกในะก็ไม่เกินร้อยกิโลเมตรเคยเรียกมาถามเธอเวลานั้นมีวันหนึ่งมีคนเขาเกิดสงสัยในการเห็นน,นั่นเห็นนี่เห็นเห็น,น,นสวรรค์นรกสงสัยสวรรค์นรกกับมรลกตายแล้วมีเกิดจริงไหม เลยเรียกเด็กคนนี้มาถามเธอเิบายได้ช่องมากถามเธ,เธอต้ององวิธีปฏิบัติเธอได้อะไรบ้างเล่าให้ฟังทีเธอก็เล่าให้ฟังตามที่เธอพบมาทุกอย่างเป็นเหตุให้ผู้ใหญ่คนนั้นในคณะนั้นหมดสงสัยแล้วเพื่อแลเพิ่มสงสัยก็ไม่ทราบเธอก็เลยนิ่งอราบรรดาท่านพุทธวิษัชายหญิงอยพูดต่อไปก็ไม่ไหวแล้วขอทุกท่านถือว่าการปฏิบัติตามที่เขาผ่านมาแล้วนี่นะ เรื่องที่กล่าวมาแล้วนี่เป็นประโยชน์ถ้าว่าท่านจะนําไปใช้บ้างก็จะดีในที่สุดนี้เวลาเหลือไม่ถึงครึ่งนาทีบรรดาท่านพุทธวิชัตต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิที่พัฒนองคลสมบูรณ,ณ,ณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี